ครับก็สวัสดีครับก็พบกับผมเหมือนเดิมครับกับช่องไอ้หนุ่มตีนดอยวันนี้ครับก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ เคยสัญญาไว้นะครับว่าจะ รีวิวชุดตีผึ้งนะครับ ก็มีคลิปหลายคลิปนะครับที่ไม่ได้ลงก็ตามสัญญาก่อนนะครับ ว่าจะลงคลิปรีวิวชุดตีผึ้งนะครับ ก็เพราะว่าสัญญาไว้ว่าจะลงตอนสงกรานต์นะครับ ก็โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับเนี่ยครับชุดข้างหลัง มีหลายชุดอยู่นะครับ มีชุด คนรับและชุดคนขึ้นนะครับ อันนี้ชุดคนรับครับคล้ายๆกันเลยครับนี่ครับชุดคนรับคล้ายๆกัน แต่คนขึ้น นี่คนรับเป็นเหมือนกันนะครับ เป็น3ชั้นเหมือนกันครับ3ชั้นเหมือนกัน อันนี้เป็นผ้าดิบนะครับ ผ้าดิบผ้าที่ยังไม่ได้ย้อมนะครับ ตัวนี้คล้ายผ้าพื้นเมืองนะครับ ตารางเมตรละไม่กี่บาทเองนะครับตารางเมตรละประมาณ30กว่าบาทนะครับพื้นหนึ่งก็จะใช้ประมาณ12 เมตร ใช้นานนะครับใช้ทนครับ แล้วก็มัน ก็เก็บน้ำได้ครับมันอุ้มน้ำได้ครับนำให้เราเย็นนะครับ เวลาถ้าเราร้อนๆขึ้นไปร้อนๆครับ ก็ เอาน้ำราดลดตัวได้ครับ มันจะอุ้มน้ำแล้วมันจะเย็นครับ เวลาลมพัดมาครับอันนี้สำหรับคนขึ้นนะครับ ชุดนี้ครับ ประมาณ6 ปี 7 ปีได้แล้วครับ ชุดนี้7 ปี 8 ปีแล้วมั้งครับชุดนี้ นอน นี่นะ นี่ครับ นี่ครับปะข้างหลังข้างหน้า3ชั้นเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เป็นตะข่ายมุ้งลวดนะครับมุ้งลวด2ชั้นสำหรับคนขึ้นนะครับ2ชั้น เพราะว่า มันขยับบ่อยนะครับ อันนั้นอันตรายครับ แต่นี่ผมขี้เกียจ <laughs> เรือขี้เกียจครับ ปกติต้องรื้อทำใหม่นะครับขี้เกียจทำก็เลยเอา หมวกเก่ามันขาดก็หมวกใหม่สวมเลยครับเย็บสวมเลย ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่ามันสวมหัวไม่ค่อยได้นะครับ ก็อันนี้อีกชุดหนึ่งตัวเล็กไปครับ ตัวเล็กไม่ค่อยดีนะครับ มันแน่น มัน ไม่เกะกะก็จริงครับ แต่ว่ามันต่อยเข้าง่ายนะครับ ถ้าเวลามันตึงปุ๊บมันต่อยเข้านะครับ ก็อันนี้ นี่ก็2ชั้นครับตะข่าย ตรงคอผมใส่ขอบสปริงนะครับ เพื่อไม่ให้มัน ห่อเข้านะครับนี่ครับ นี่ครับ ขอบสปริงครับคอนี้ อันนี้ผ้าม่านปกติเป็นผ้าพื้นเมืองก็ได้ครับแต่ตรงนี้ก็ใส่ขอบนะครับ ถ้าเป็นคนรับไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ3ชั้นเหมือนกันนะครับแต่มันตัวเล็กครับนะครับนิดเดียว อันนี้ไม่ได้ใส่ขอบครับ คนรับไม่ใส่ขอบก็ได้ แต่ข้างในเป็นตะข่ายสีดำก่อนครับ สีดำไอ้ตางห่างนะครับ เพื่อให้มันคงเป็นรูปร่างนะครับ แล้วก็ใส่หมวกใส่อะไรเหมือนกันปกติครับ กางเกง มีตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวก่อน เอ้ย ปูค้อนมันไปไหนครับปู ค้อนมันไปไหนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ค้อนหมุยไง ฮะ กินข้าวลูก กินข้าว มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว นี่ครับ อันนี้หูปลอกแขนนะครับ ปลอกแขนเอาอย่างใหญ่ๆ หน่อย ไม่งั้นก็ไอ้ปลอกเท้าก็ได้ ยาวครับ เวลาใส่ยังไงนะครับ เดี๋ยวดูครับก่อน ถุงเท้าผมจะใช้แบบนี้ครับ สามชั้น ปกติของทบเนี่ย สองชั้น แล้วอันบางธรรมดาหนึ่งชั้นก็ได้ แต่ผมเอาความมั่นใจนะครับ เพราะว่าขึ้นนานนะครับ เวลาต่อยมาบางต้นนะครับ ผมบอกเลย ดุจริงครับ เหมือนว่าไอ้เหล็กในมันจะยาวนะครับ ก็มันก็ต้องเอาแน่นอนนะครับ อันนี้ผมจะใส่สามชั้นนะครับ ข้างละสามชั้นนะ ถุงมือครับ เป็นสิ่งสำคัญครับ ผมบอกเลย เลือกครับ เลือกไอ้ที่มันหลวมๆ หน่อย อย่าให้มันรัดนะครับ ถ้ารัดเนี่ยปุ๊บ ที่ว่าหลายๆ คนบอกว่ามือชาเท้าชาครับ ถุงเท้าก็รัดมากไม่ดีครับ นี่ครับ ให้มันยืดนะครับ รัดมากปุ๊บเลือดไม่เดินนะครับ ถ้ามือเนี่ยจะไม่มีกำลังตอกปูตอกอะไรนะครับ ปู ผ่อค้อนอยู่ปู ปู ค้อนกับไตอยู่ไหน เสื้อผมใช้เสื้อแบบนี้ครับ สองชั้นนะครับ รวมทั้งหมดจะเป็นห้าชั้นนะครับ แต่ก็คือบางคนเขาก็ใส่แค่นี้หนึ่งชั้น แล้วก็เสื้อบางๆ ครับ เสื้อบางๆ ธรรมดาก็ชั้นหนึ่ง แต่ของผมมันข้อเสียของผมนี่คือขี้เกียจนะครับ บางทีมันตัวใหญ่นะครับ ไอ้ก้มแบบนี้ครับ มันต่อยเข้าข้างหลังนะครับ ผมก็เลยว่าตัดสินใจทำแบบนี้เลย เอาใส่ตัวนี้สองชั้น แล้วก็ใส่ชุดเข้าไปปุ๊บ หนาหน่อยครับ แต่ว่ากันได้ 100% ครับ เราจะไปยังไงเราไม่ต้องกลัวครับ ส่วนกางเกง กระสอบครับ4ตัว4ใบ4ใบ4ชั้นนะครับ ข้างละ2ใบ ใบหนึ่งก็ใบหนึ่งก็2ชั้น2ชั้นพับนะครับเดี๋ยวผมพับให้ดูนะ เอากระสอบมาพับให้ดู นี่ครับมีกระสอบแบบนี้นะครับไม่ต้องเป็นกระสอบเคลือบก็ได้ครับ กระสอบปุ๋ยยูเรียกระสอบอะไรก็ได้ ก็พับแบบนี้ครับ พับแบบนี้ครับพับแบบนี้เลย เย็บเป็นขา นี่ครับ พอดีมันจะพอดีครับ ก็เย็บตรงนี้ครับ ขึ้นมาเล็กน้อย แล้วตรงนี้ก็ไปทำเป้าครับแล้วนี่ทำเอวครับ ผมตัวสูงครับผมตัวสูงก็มันจะมีเอวขึ้นมาเสริมครับตัวนี้ เป็นผ้าม่านครับมาเสริม ตรงนี้ข้างในผมเป็นกระสอบนะครับแต่ข้างนอกมันเป็นผ้าเพราะว่าอะไรครับหนึ่งครับเวลาเราไต่ครับนั่งตามกิ่ง แล้วก็ถอยลงตามกิ่งนะครับ ตัวนี้มันจะช่วยให้ไอ้กระสอบไม่ผุ ตัวนี้นะครับ ประมาณตัวนี้นะ นี่ครับ4ชั้นเหมือนกันครับ ส่วน ตรงข้อพับหรือว่าที่ขาเราเอาไว้เกี่ยวกับตะปูครับเวลาเราตอกขึ้นต้นไม้นะครับ ขาเราจะหนีบแบบนี้นะครับจะหนีบแบบนี้นะ เวลาเราต้องการปล่อยมือเหนื่อยครับตอกขึ้นไปต้นสูงๆเหนื่อยเราก็เอาขาเราหนีบครับตรงนี้ครับจะหนีบเหล็กครับ เกี่ยวเหล็กไว้ตรงตัวหนึ่ง ถ้าเราเอาแค่ตัวนี้ มัน จะคล้องครับมันจะติดครับ ไอตัวตะปูมันจะเข้าหัวตะปูมันจะเข้าไปในเนื้อกระสอบ ซึ่งตอนนั้นคือปัญหาแน่นอนครับ ก็เลยเอาตัวนี้มาลองครับ ตัวนี้คือตัวแก้ปัญหาครับ นี่เห็นไหม
โอ้เป็นยังก็ต่อก็ทำเองว่ะ
เดี๋ยวผมดู ไปแล้วครับแล้วก็นี่กันครับก็ทำงานอยู่ครับ
เป็นยังก็ต่อคำเตียวนั่นเองว่ะ
นี่ครับ จะใส่ ที่ผมใส่กางเกงวอร์มธรรมดานะครับ1ชั้นเพราะว่ากันมันเหนียวนะครับ ลักษณะนี้ แล้วก็ใส่ถุงเท้านะครับถุงเท้านี่1ชั้นถุงเท้า3ชั้นครับ ไอตัวปลอกแขนผมไว้กันทำไมล่ะครับใส่ถุงเท้าข้างในก่อนนะครับแล้วตัวนี้ครับ ใส่เท้ารัด พับตัวนี้กับถุงเท้าไม่ให้มันหลุดกันนะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดตัวนี้ครับ เดี๋ยว ใส่ ถ้าไม่มีไอ้กางเกงวอร์มนี่มันจะฝืดนะครับมันจะเหนียวติดนะครับ จะเหนียวติดเนี่ยครับ เดี๋ยวก่อน ผมหาค้อนผมแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง มาแล้วมาแล้ว ลืมเตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับ อันนี้เข็มขัดผมนะครับ ใช้ขึ้นผึ้ง ขึ้นต่อตีผึ้งตีต่อได้หมดนะครับ ตัวนี้ใส่ค้อนครับ ตัวนี้ไว้ เกาะกับเชือกนะครับเวลาขึ้นไปครับสแนปลิงครับ เกาะแบบนี้ข้างหลัง ไอ้ฝั่งนี้ มันอยู่ที่คนถนัดครับคนถนัดฝั่งซ้ายก็ใส่ฝั่งซ้ายคนถนัดฝั่งขวาฝั่งขวานะครับ แต่ผมถนัดซ้ายนะครับ ก็ไอ้ตะปูเหล็กอยู่ฝั่งขวา ก็ มีดฝั่งขวา ค้อนที่ผมเลือกใช้นะครับตัวนี้ครับ น่าจะเป็น3 นิ้ว 2หรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับแต่ความหนานี่2ครับ ผมจะบากอย่างนี้ไว้นะครับเนี่ย เพื่อให้มันลื่นนะครับ เอาลูกหมูเลยครับบากไว้นะครับเป็นรอย เพื่อให้มันลื่นก็ตอนนี้ก็ มันเริ่มเสื่อมแล้วนะครับเนี่ยครับเราต้องได้บากใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ก็ตอกไปก็มันก็ลื่นอยู่นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำร่องมันใหม่นะครับ ค้อนนี่หายากครับผมก็หาอยู่นะครับใครมีแนะนำผมหน่อยนะครับ ไอ้สมัยนั้นผมซื้อ400กว่านะครับแค่หัวมันนะครับเราทำด้ามใส่เองนะครับ ตอนนี้ผมหานี่จะไม่ใช้ตรงนี้นะครับ ทำไมถึงใช้แบบนี้นะครับไม่ใช้ค้อนแบบอื่นครับหนึ่งครับมันหนัก หนักพอดีมือผมครับมันใหญ่ ไอ้ตัวตรงคมเนี่ย เรา เอาไว้ฟันเถาวัลย์ฟันกิ่งไม้อะไรได้นะครับขึ้นผึ้งขึ้นต่อพอดี ส่วน ตัวข้างหลังเนี่ย หนักใหญ่แบบใหญ่ บางคนเห็นผมตอกแค่2 ครั้ง3 ครั้งนะครับผมบอกแล้วครับผมตอกแค่2 ครั้ง3 ครั้งเนี่ยเท่ากับค้อนไอตัวอื่นน่ะตอกประมาณ 5-6 ครั้งนะครับ เพราะว่าไอตัวนี้ ออกแรงเยอะก็จริง แต่ว่าเยอะแค่2 ครั้งอ่ะ มันเข้าลึกนะครับตะปูอ่ะ ก็ใครมีแนะนำให้ผมหน่อยนะครับ ตัวนี้ครับหาอยู่เหมือนกันครับ หายากครับ แถวบ้านผมไม่มีละ ช่างเขาก็ไม่ทำช่างคนนั้นก็เขาเสียไปละ หาไม่ครับเดี๋ยวก่อน ไอ้ มันจะมีหมวกรองอีกเดี๋ยวก่อนครับผมหากัน หมวกผมหาไม่เจอครับหมวกผมอยู่ไหนไม่รู้ครับ ก็ มาอธิบายกันเลยครับ บอกคุณสมบัตินะครับทำไมผมเลือกใช้ชุดแบบนี้ครับอันนี้ครับ เฮ้ยอันนี้ใหม่อันนี้แค่3 ปีเองครับ อันนี้3 ปีเอง3 ปีแต่อันนี้ประมาณ6 ปี7 ปีครับ เก่าเก็บครับก็ปีหน้าก็จะทำหัวใหม่ละ เพราะว่ามัน ปีนี้ขี้เกียจทำนะครับ <laughs> พูดตามตรงขี้เกียจเลยครับ ปีหน้าทำหัวใหม่ใส่นะครับ ข้อดีผมบอกอย่างแรกก่อนนะครับ มันกักเก็บน้ำได้ครับ กักเก็บน้ำได้ก็คือเวลา เราร้อน เนี่ยเราเอาน้ำราดตัวเลยครับขึ้นนานๆเนี่ยน้ำราดตัวเลย ราดตัวปุ๊บทีนี้ ผ้านี้มันจะดูดซับน้ำครับ ทีนี้ลมมานิดหน่อยมันจะเย็นครับ
แม่ปูอ้อมไปหรอ แม่
แล้ว
ขนมนี่ต้องกินได้มันกับ
ข้อดีอีกก็คือเวลาเกาะตะปูเกาะอะไรครับ3 ชั้น มันขาดชั้นหนึ่งก็เหลืออีก2 ชั้นครับผมบอกเลย ขาด2 ชั้นก็เหลืออีกชั้นหนึ่งครับ ข้อดีคืออย่างนี้ครับ ส่วนข้อเสียนี่แน่นอนครับ ข้อเสียนี่ อย่างแรกเลยครับร้อนครับ
ยังคือแลบนี้เป็น
ร้อนถามว่าร้อนมากไหมก็ สำหรับผมนะครับชินละร้อนไม่เท่าไหร่ครับ ถ้าขึ้นไปบนต้นก็มันมีลมมีอะไรช่วยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ก็ยังดีกว่าใส่ชุดเสื้อแขนยาวเสื้ออะไรหนาๆนะครับ เพราะเสื้อพวกนั้นมันจะไม่เซฟครับ มันจะมีรูเข้าเยอะ มีกระดุมบ้างมีอะไรบ้างมี อะไรนะเขาเรียก รูดซิปอะครับซิปอะ ซิปถ้ามันแตก งานงอกเลยนะครับสำหรับคนขึ้นเนี่ยเวลาบางทีเราก้มอย่างเงี้ย ก้มหรือเรารัดกิ่งไว้ถ้ามันแตกเนี่ย งานงอกครับแต่ไอตัวนี้ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ขาดแน่นอน ส่วนกระสอบเนี่ย กางเกงกระสอบ นี่ครับบอกเลยครับ พอๆกันเลยครับ4 ปีละกระสอบชุดนี้4 ปีนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับบอกกันนะไม่เคยซ่อม ตัดออกไปปีนี้ตัดออกไปชั้นหนึ่งละ เหลือ3 ชั้น <laughs> ก็ปีหน้าน่าจะได้ซ่อมละเดี๋ยวก็ตัดถ้าว่างๆก็ตัดออกอีกชั้นหนึ่งเหลือ2 ชั้นแล้วก็เอากระสอบใหม่ปะเข้า เขาก็อยู่ได้นานอยู่ครับ3 ชั้นก็ไม่เข้านะครับบางคนเขาก็ใช้2 ชั้นนะครับแต่เขาไม่สมบุกสมบันเหมือนผมนะครับผมนี่สมบุกสมบันครับเห็นหลายๆคลิปก็น่าจะรู้นะครับผมไปหมดนะครับติดเล็กติดน้อยผมไปหมดนะครับไม่สนเหมือนกันครับ แล้ว มีดเดี๋ยวผมให้มีดดูครับ ดูมีดก่อน
ระเบิด ระเบิดที่หวานนอก
มาแล้ว นี่ครับผมใช้มีดทำครัวทั่วไปครับผมใช้มา2 ปีละ เมื่อก่อนผมมีอคตินะครับผมใช้มีดจะเป็นมีดที่สวยๆ มีดดีๆครับ แต่ความจริงแล้วมันไม่ดีนะครับ ถ้ายิ่งด้ามหนักเนี่ยเวลาเราก้มอะไรครับ จะเป็นอย่างนี้ นะครับเราห้อยอย่างนี้ครับเวลาเราก้มมันก็จะไปอย่างนี้ครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันจะไหลตามไปครับ มีดดักด้ามมันหนักปุ๊บมันจะไหลแบบนี้ครับ แต่ไอ้ตัวนี้ครับ ด้ามมันเบาครับแล้วมันหนักตรงที่ปลายแหลมตัวนี้ หนักปุ๊บเราก้มยังไงครับก้มระดับนี้ไม่หลุดครับนี่ครับ เนี่ยไม่หลุดครับเนี่ยไม่หลุด มีดตัวนั้นผมหายผมก็เลยไม่มีอะไรผมก็มาลองไอ้ตัวนี้อ้าวเฮ้ยไอ้ตัวนี้มันดี ไม่หลุด ผมก็เลยเปลี่ยนตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ก็ไม่ใช้ตัวอื่นเลย มีแบบนี้ แต่มันถูกด้วยนะครับแค่ไม่กี่ตังค์เองไม่กี่สิบเองประมาณ6 70 70 80นี่แหละครับมันถูกครับ มันหล่นหายมันดีครับมันไม่อันตรายครับถ้าเวลาคนไปรับข้างล่างอ่ะเหมือนผมเนี่ยผมไปตีต้นหนึ่งเนี่ยคนรับข้างใต้ต้นประมาณ 5-6 คนเนี่ย5 คน 6 คนเนี่ย มันอันตรายครับ เหมือนไอ้ถ้ามันตกลงมาเนี่ยมันปักนะครับ แต่ถ้าไอ้ตัวนี้มันไม่ตกครับ ถ้าคนรับบางคนเขาคนรับไม่เยอะนะครับ แต่แบบผมนี่ถ้าคนรับน้อยนี่ไม่ทันครับ คนรับแพ้รับแพ้คนนี่ขึ้นนะครับ เหมือนต้นล่าสุดครับโอ้โหครับคนรับนี่บอกให้หยุดนะครับไม่ไหวนะครับ มันร้อนครับ แล้ว เดี๋ยวนะ หาไม่เจอจริงหมวก ไอ้ มีคนถามนะครับว่าทำไมไม่ใช้ชุดที่เป็นตาข่ายแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นตะข่ายแบบเนี้ยผมบอกเลยใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่อยู่ที่7ชั้นหรือ8ชั้น7ชั้น แต่ถ้าเบอร์ใหญ่กว่าหน่อยก็เอา6ชั้น แต่ถ้าเป็นเบอร์หนาเบอร์ใหญ่อะที่เขาใส่กันเขาทำกันจะ6ชั้นครับ อันนั้นมันดีมันเย็นจริงครับ แต่ มันใช้กับผมไม่ได้ครับ อย่างแรกเลยครับ เวลาไต่ออกไปครับ ผมสมบุกสมบันครับ มันไปเกี่ยวกับตะปูครับ ตามรูนะครับนี่ครับ มันอ้าอ้าอ้าครับ ยิ่งอ้ายิ่งอ้ายิ่งเข้าครับ ผมก็เลยไม่ใช้ ไม่ทำดีกว่า ผมก็เลยหันมาทำแบบนี้ แบบนี้มันคือมันปลอดภัยครับ ผมเน้นปลอดภัย 100% ครับ ถ้ามันร้อนเราไม่ไหวเราก็ลงครับ เราอย่าไปฝืนครับ แต่ถ้า เราคิดแบบว่า อยากเย็นสบายอย่างนั้นอย่างนี้ ติดพัดลมดีกว่าครับ ผมบอกเลย ติดพัดลมจะง่ายกว่า แต่สำหรับผมมันติดไม่ได้ครับ บางทีวันหนึ่งผมขึ้นเนี่ยตั้งเป็น กี่ชั่วโมงจะ7 8 8 9 10 11 12 1 2 3 ประมาณ8ชั่วโมงครับ บางต้นครับผมขึ้นอ่ะ ซึ่งมันก็ไปเป็นภาระเปล่าๆสู้เรา ไม่ไหวเราก็ลงนะครับ แล้วมี คำถามตามมาครับทำไมผมถึง ขึ้นได้นาน ขึ้นได้นานนี่ผมบอกก่อนเลยครับเดี๋ยวนะ ไม่มี ผมจะไม่กินเครื่องดื่มนอกจากสปอนเซอร์นะครับ สปอนเซอร์นี่นานๆผมก็จะกินทีครับ บางต้นนี่ผมไม่กินนะครับ ผมจะกินแค่น้ำครับ น้ำต้องเป็นน้ำอุณหภูมิปกตินะครับ ห้ามเป็นน้ำเย็นนะครับ ถ้าน้ำเย็นไม่กินปวดหัวนะครับ ปวดหัวปุ๊บ ทำให้ร่างกายเราต้องการน้ำมากเพิ่มขึ้นครับ ซึ่งมันเหนื่อยครับ ไอตัวนั้นอ่ะไม่ดี ผมกินน้ำอุณหภูมิปกตินะครับ ก่อนผมจะตีผึ้งประมาณเดือน2เดือนเนี่ย ผมจะเริ่มกินน้ำปกติก่อนครับ อุณหภูมิปกติผมจะไม่กินน้ำเย็นเลย จะกินก็ไอประเภทน้ำหวานก็จะมีบ้างแต่นานๆจะกิน แต่ส่วนมากก็คือจะปรับตัวกินน้ำ อุณหภูมิปกติครับ ไม่กินน้ำในตู้เย็น จะกินเผ็ดกินอะไรก็ช่างครับ กินน้ำอุณหภูมิปกติ ปรับมาเป็นประมาณ1เดือนหรือเดือนกว่า2เดือนเงี้ย ทีเนี้ยมาถึงเวลาเราขึ้นผึ้งตีผึ้งเราจะได้ชินครับ ชินแล้วทีเนี้ยมันจะไม่เหนื่อย เรากินนิดหน่อยมันก็อิ่มละ มันก็อยู่ได้ละ แล้ว มีนม แลคตาซอยครับ1กล่องอยู่ได้แน่นอนครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ อยู่ถ้าเราอยู่ท้องครับ เวลาเราหิว เราขี้เกียจลงเงี้ย เราก็กินครับ อยู่ท้องครับ อยู่นะครับ กินนมแลคตาซอยครับ แล้วอีกอย่างกันนะ มีคนถามว่าผมขึ้นกับใคร ผมขึ้นคนเดียวครับ ต้นผึ้งหนึ่งต้นเนี่ย ผมขึ้นคนเดียว ที่ทุกคลิปลงอ่ะ ผมขึ้นคนเดียวหมดนะครับ ผม แต่ถ้ามือใหม่ครับ ผมไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ขึ้น ส่วนตะปู เดี๋ยวแป๊บนึง ผมมาก่อน ผมจะนี่มาตอบทุกคำถามเลยนะครับ นี่ครับ ตะปูใครน่าจะเห็นนะครับ ตานี้เลยครับผมบอกเลยรับรองความแข็งคงทนครับ ผม ไม่ใช่ว่าตาอื่นไม่ดีนะครับแต่ผมใช้แล้วไม่ได้ ไอ้ตัวเนี้ยจะยาวกว่าตัวอื่นนิดหน่อย จะยาวประมาณนี้ครับ นี่แหละ ถ้ายาวขนาดเนี้ยมันมีผลนะครับผมบอกเลย มีผลกับคนขึ้นนะครับ แข็ง ความแข็งแข็งกว่านิดนึงไม่มากหรอก แต่หัวนี่ครับได้เปรียบครับเห็นไหมหัวมันจะโตหน่อยครับ ซึ่งหัวตัวเนี้ยถ้าเราเกาะ ยังไงครับ เราไม่ได้เกาะเต็มแบบนี้นะครับ ผมเกาะแบบนี้นะครับแบบนี้ครับ แค่2 นิ้ว นี่ครับ2 นิ้วแบบนี้บ้าง2 นิ้วแบบนี้บ้างครับ จะมีเกาะเต็มเป็นบางต้นครับ ถ้า เกาะอันนี้ ถามว่าคนตอกผมตอกเข้าไปเยอะไหม ประมาณนี้ครับผมตอกเข้าไป ไม่เยอะนะครับโอ้เดี๋ยวนะ ประมาณครึ่งนิ้วครับแต่อีก4 นิ้วจะได้จับ แต่เป็นบางต้นนะครับ ผมไม่แนะนำให้ทำตามผมครับ เพราะว่าผมนี่ผ่านมาเยอะแล้วนะครับ อันไหนที่ไม่มั่นใจอ่ะเราเสริมครับจาก1ก็เป็น2ที่ผมเคยสอนมานะครับเคยบอกมานะครับ ตะปูมันแค่ตัวแค่ละบาทหน่อยๆครับไม่ต้องไปกลัวมันเปลืองครับชีวิตเรามีค่าเยอะกว่าครับอันที่ไหน ไม่ปลอดภัยเราก็เสริมเอาครับ แต่ผมเนี่ยก็คือผ่านมาแล้ว ก็ผมรู้อันไหนที่ว่ามันไปได้อันไหนที่ทำได้ สำหรับกิ่งครับกิ่งไม้นะครับบางท่านถามว่าโอ้ไปอย่างนั้นไม่เสียวเลย safety ผมบอกก่อนนะครับ ผมเคยใช้เชือกโยงครับ ผูกกับกิ่งข้างบนครับแล้วทีนี้มาผูก ใส่ safety มันทำเกือบผมเกือบตกครับผมบอกเลยแล้วทีนี้มันทำให้ผมผวาครับ ซึ่งมันเป็นเกะกะครับเวลาเราถอยลงเนี้ยไอตัว safety ที่รัดแถวเนี้ยมันจะไปติดกับตะปูครับ ทีนี้เราดึงก็ออกยากครับมันไปติดหัวกับตะปูเกี่ยวหัวตะปูครับมันดึงออกยากทีนี้ทำให้ผมเอ็นไปมาเกือบตก หลังจากนั้นผมไม่ใช้เลยครับ ผมใช้ความระมัดระวัง ผมความมั่นใจเขาแรกครับเพราะว่าถ้าอันไหนที่กิ่งไม้นะครับคนที่ขึ้นเยอะๆบ่อยๆเขาจะรู้ครับ ว่ากิ่งไหนไปได้กิ่งไหนไปไม่ได้ ต้นไม้ไหนเหนียวต้นไม้ไหนไม่เหนียวนะครับ ไอ ส่วน อะไรนะ เรื่องอะไรกันนะ เดี๋ยว ผึ้งครับเขาถามว่าตีทุกปีตีตลอดไหมผมตีปีหนึ่งผมจะตีอยู่2 เดือนกว่า ประมาณ2 เดือนหน่อยๆแหละ2 เดือนประมาณ10 วันนี่แหละตีนะครับผมตีไม่นานนะครับที่คนถามมาเยอะนะครับ ก็ ไอ ส่วนอะไรนั่นกันนะ ผมลืมไปละ <laughs> ผมคิดไม่ออกนะครับเพราะว่า FC ถามมาเยอะเหมือนกันครับ คำถามผมก็ลืมจดลิสต์ไว้นะครับก็ผมนึกอะไรที่ว่า FC ถามมาผมก็จะตอบตามนั้นครับ ก็นี่แหละครับข้อดีของชุดของผมนะครับ ก็ดูครับขาดเยอะแล้วนะครับนี่ครับนี่ตามตะเข็บอะไรก็เริ่มขาดแล้วครับดูครับ งานนอกครับแบบนี้ ก็ปีหน้าน่าจะได้เปลี่ยนชุดครับเอาชุดใหญ่กว่านี้ชุดแบบนี้ครับขนาดเท่านี้เลย จะได้ดีหน่อยถ้าเล็กกว่านี้มันไม่ดีครับ มันต่อยเข้านะครับ บางคนสงสัยว่าเอ๊ะ โม้หรือเปล่าต้นผึ้งเนี่ยเหล็กในมันก็ต้องเท่ากัน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ผมบอกเลยครับต้นผึ้งอ่ะ มันไม่เหมือนกันครับความดุครับ บางต้นอ่ะต่อยจนตั้งแต่เราตอก2 ทอยแรกครับ ยันขึ้นเรา ตีเสร็จครับ บางต้น เราขึ้นไปถึงรังครับถึงจะต่อยถึงจะออกมาต่อย ต้นที่ว่าดุดุจริงๆนะครับบางทีเราแค่ไปใส่ชุดข้างใต้ต้น มันก็ไล่ต่อยละ ต่อยปุ๊บเนี่ย ไอ้พวกนั้นแหละครับที่ว่ามัน จะต่อยเข้าผมไม่แน่ใจว่ามันเหล็กในมันยาวหรือว่ามัน ต่อยเยอะไปตรงจุดที่มันไอ้ชุดมันบางหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับผมใส่ตัวนี้นะครับ2 ชุดนะสองชั้นนะ เสื้อเนี่ยตัวเนี้ย2 ชั้นเนี่ย กับไอ้เนี่ยอีก3 ชั้นเนี่ย มันเข้านะครับผมบอกเลย ผึ้งแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะครับผมบอกเลยครับ มันเอามาวัดกันไม่ได้ครับผมบอกเลย บางคนว่าอย่างนั้นอย่างเงี้ย ไม่ มันวัดเทียบกันไม่ได้ ผมทุกวันนี้เขาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ผมว่าผมไม่เทียบดีกว่า เดี๋ยวเขาจะบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวผมบอกว่าผมโม้อีก อ่ะครับก็น่าจะไม่มีอะไรละวันนี้ก็มา รีวิวให้ดูนะครับชุด ก็ไม่มีอะไรยากครับเนี่ย ครับ ตามคำขอนะครับที่ FC หลายๆท่านเนี่ยขอมานะครับ ชุดนี้ ปลอดภัย 1,000,000% ครับการันตีเลยครับตัวนี้ เชือกรัดครับไอตัวนี้เชือกรัดนี่ นี่สองชั้นครับผ้าม่าน เอ้ย สอง เออ สองชั้น ผ้าม่านอย่างดีครับ สองชั้น เออ น่าจะใช่สองชั้น แต่กระสอบนี่สี่ชั้นครับ ตอนนี้เหลือสามแล้ว <laughs> เพราะว่าตัดออกวันนั้นครับ มันฟูเกินนะครับ ก็เลยตัดตัดตัดครับ มีตัวนี้ปลอกเท้า ปลอกแขนก็ได้ เอาไว้สวมรัดเพื่อไม่ให้กางเกงหลุดออกจากถุงเท้านะครับ ก็มีแค่นี้นะครับที่ผมมารีวิวครับ มาตอบคำถามครับ ส่วนคำถามอะไรที่ตกค้างครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามครับ ก็วันนี้จัดตามคำขอนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมและติดตาม ไว้กันชมกันคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับผมครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไป